Welcome back Auto Ride Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในโลก ระบบที่หลายประเทศต่างจับตามองและบางประเทศถึงขั้นเรียกมันว่า เกราะเหล็กแห่งท้องฟ้า ใช่แล้วครับวันนี้เราจะพูดถึงระบบ S สี่ร้อย Triumf ของรัสเซียระบบที่ว่ากันว่ามีความสามารถเหนือกว่า Patriot ของสหรัฐอเมริกา และเป็นเทคโนโลยีที่หลายชาติรวมถึงประเทศไทยต่างให้ความสนใจอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา S สี่ร้อย เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบหลายชั้นที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการโจมตีจากเครื่องบินขับไล่ ขีปนาวุธนำวิถีและแม้แต่เป้าหมายความเร็วเหนือเสียง ถูกพัฒนาโดยบริษัทอัลมาสอันตี้ของรัสเซียและเริ่มประจำการในปี สองพันเจ็ด ถือเป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก S สามร้อย ที่โด่งดังมาก่อนหน้านั้นจุดเด่นของ S สี่ร้อย คือความยืดหยุ่นสูงสามารถใช้ยิงขีปนาวุธหลายชนิดร่วมกันได้ในระบบเดียว ครอบคลุมตั้งแต่ระยะใกล้ไปจนถึงระยะไกลสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ระบบนี้ประกอบด้วยส่วนหลักคือรถยิงขีปนาวุธรถเรดาร์และศูนย์ควบคุมการยิงทั้งหมดเชื่อมต่อกันด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติแบบเรียลไทม์สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันมากถึง สามร้อย เป้าหมาย และสามารถยิงสกัดได้พร้อมกันสูงสุด สามสิบหก เป้าหมายในคราวเดียวเรียกได้ว่าถ้ามีภัยคุกคามเข้ามาจากหลายทิศทาง S สี่ร้อย ก็ยังรับมือได้อย่างสบาย เรดาร์ของ S สี่ร้อย ถือว่าเป็นหัวใจหลักเพราะมันสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร และสามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนัก รัสเซียอ้างว่าสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนหรือ stealth fighter อย่าง F สามสิบห้า ได้ซึ่งถึงแม้ว่าข้อมูลนี้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่ก็ทำให้หลายประเทศเริ่มมองว่าเทคโนโลยีของรัสเซียไม่ได้ล้าหลังอย่างที่คิด ในแง่ของอาวุธที่ใช้ S สี่ร้อย สามารถยิงขีปนาวุธได้หลายแบบได้แก่ สี่สิบ เอ็น หก อี ที่มีระยะยิงไกลสุดถึง สี่ร้อย กิโลเมตร สี่สิบแปด เอ็น หก ดี เอ็ม ที่ยิงได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เก้า เอ็ม เก้าหก อี สอง สำหรับระยะกลางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และ เก้า เอ็ม เก้าหก อี สำหรับระยะสั้นราว สี่สิบ กิโลเมตร หมายความว่าระบบนี้สามารถสร้างเกราะป้องกันหลายชั้นได้ในระบบเดียว ทั้งระยะใกล้กลางและไกลนี่คือสิ่งที่ทำให้ S สี่ร้อย แตกต่างจากระบบอื่นๆในโลก ถ้าเรามองจากมุมของประเทศไทย ปัจจุบันไทยมีระบบป้องกันภัยทางอากาศในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ เช่นขีปนาวุธความเร็วสูงหรือเครื่องบินรบล่องหน การที่ไทยให้ความสนใจกับ S สี่ร้อย จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะระบบนี้สามารถยกระดับความมั่นคงทางอากาศของประเทศได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่หลายประเทศเริ่มพัฒนาอาวุธขั้นสูงมากขึ้น ในด้านราคา S สี่ร้อย ถือว่าอยู่ในระดับที่สูงแต่คุ้มค่า หนึ่ง แบตเตอรี่หรือ หนึ่ง ชุดระบบ ซึ่งประกอบด้วยรถยิงหลายคันรถเรดาร์และศูนย์ควบคุมมีราคาประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ส่วนขีปนาวุธแต่ละลูกมีราคาประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นที่ใช้ถ้าเทียบกับระบบ Patriot พี เอ ซี สาม ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาชุดละเกือบพันล้านดอลลาร์และขีปนาวุธแต่ละลูกกว่า สาม ล้านดอลลาร์แล้ว S สี่ร้อย ถือว่าราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งแต่ยังคงมีสมรรถนะที่ใกล้เคียงหรือเหนือกว่าในบางด้าน ในเชิงเทคนิค S สี่ร้อย สามารถทำงานได้อัตโนมัติเต็มรูปแบบ การตรวจจับการเล็งและการยิงทั้งหมดใช้คอมพิวเตอร์ควบคุม การตอบสนองรวดเร็วมากใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาทีก็สามารถยิงสกัดเป้าหมายได้ นอกจากนี้ยังมีระบบต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ อี ซี ซี เอ็ม ที่ช่วยให้เรดาร์ไม่ถูกรบกวนโดยง่าย เหมาะกับสถานการณ์สงครามสมัยใหม่ที่มีการใช้เทคโนโลยีป่วนสัญญาณอยู่ตลอดเวลา แม้ว่า S สี่ร้อย จะมีสมรรถนะสูงมากแต่ก็มีข้อเสียบางอย่างเช่นระบบนี้ใช้ซอฟต์แวร์และโครงสร้างข้อมูลเฉพาะของรัสเซีย ทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อกับระบบของสหรัฐอเมริกา หรือ NATO ได้โดยตรงถ้าประเทศใดต้องการใช้ควบคู่กับอาวุธตะวันตก อาจต้องปรับระบบสื่อสารอย่างมาก ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายประเทศต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อ ประเทศไทยเองมีความสัมพันธ์ทางทหารกับหลายประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกาจีนและรัสเซีย ถ้าไทยเลือกซื้อ S สี่ร้อย ก็อาจต้องเผชิญกับแรงกดดันจากชาติตะวันตก เช่นมาตรการคว่ำบาตรภายใต้กฎหมาย ซี เอ เอ ที เอส เอ ของสหรัฐอเมริกา แต่ในอีกมุมหนึ่งไทยก็จะได้ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดระบบหนึ่งของโลก ปัจจุบันมีหลายประเทศที่ใช้งาน S สี่ร้อย แล้ว เช่นรัสเซีย จีน อินเดีย และตุรกี โดยเฉพาะอินเดียที่เพิ่งนำเข้ามาใช้งานเมื่อไม่นานมานี้ พวกเขารายงานว่าระบบสามารถตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามจากปากีสถานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนตุรกีแม้จะมีปัญหากับสหรัฐอเมริกา หลังจากซื้อ S สี่ร้อย แต่ก็ยังยืนยันว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะประสิทธิภาพสูง S สี่ร้อย ไม่ได้แค่ยิงไกลแต่ยังสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระดับความสูงถึง สามสิบ กิโลเมตร เรียกได้ว่าแทบจะถึงชั้นบรรยากาศเลยทีเดียว ทำให้มันสามารถสกัดขีปนาวุธระยะกลางและระยะไกลก่อนที่จะตกใส่เป้าหมายได้ทันเวลา ระบบนี้ยังเคลื่อนที่ได้รวดเร็วด้วยรถบรรทุก แปด ล้อทำให้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์ต่างๆได้ในเวลาอันสั้นซึ่งเป็นข้อดีสำคัญในกรณีที่ต้องรับมือกับการโจมตีที่ไม่คาดคิด ในแง่ขององค์การบำรุงรักษา S สี่ร้อย ใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อนมากต้องอาศัยการสนับสนุนจากรัสเซียโดยตรง ทั้งอะไหล่การฝึกอบรมและการอัปเดตซอฟต์แวร์แต่ในทางกลับกันรัสเซียก็มีชื่อเสียงเรื่องการออกแบบระบบที่ทนทาน ใช้งานได้ยาวนานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เช่นทะเลทรายหรือพื้นที่ภูเขา ลองจินตนาการว่าถ้าประเทศไทยมี S สี่ร้อย ประจำการระบบนี้สามารถครอบคลุมอาณาเขตเกือบทั้งประเทศจากจุดเดียว โดยเฉพาะถ้าติดตั้งใกล้กรุงเทพมหานคร หรือภาคตะวันออกจะสามารถป้องกันภัยทางอากาศได้ครอบคลุมถึงอ่าวไทยเลยทีเดียว และนั่นอาจหมายถึงการยกระดับขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพไทย ในด้านภาพลักษณ์ S สี่ร้อย ยังเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหาร ประเทศที่ครอบครองระบบนี้จะถูกมองว่าเป็นชาติที่มีศักยภาพทางเทคโนโลยีสูงและพร้อมป้องกันตนเองจากภัยคุกคามทุกประเภท นั่นคือเหตุผลที่จีนและอินเดียลงทุนมหาศาลเพื่อให้ได้มันมา แน่นอนว่าการตัดสินใจของประเทศไทยจะต้องพิจารณาหลายด้าน ทั้งด้านงบประมาณการเมืองระหว่างประเทศและเทคโนโลยี แต่ถ้ามองในมุมของประสิทธิภาพล้วนๆ S สี่ร้อย ถือว่าเป็นระบบที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง สามารถแทนที่ระบบเก่าหลายรุ่นได้ในครั้งเดียว สุดท้ายนี้หากถามว่าระบบ S สี่ร้อย เหมาะกับประเทศไทยหรือไม่คำตอบคือ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายขององค์การเสริมกำลังป้องกันประเทศ ถ้าไทยต้องการระบบที่ปกป้องน่านฟ้าได้ครอบคลุมทุกระดับ มีศักยภาพในการสกัดภัยจากระยะไกลและความเร็วสูง S สี่ร้อย คือคำตอบที่ชัดเจนแต่ถ้าไทยยังต้องรักษาความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกอย่างใกล้ชิด ระบบของสหรัฐอเมริกาอย่าง Patriot อาจเป็นทางเลือกที่สมดุลกว่า ไม่ว่าจะอย่างไรระบบนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน และชื่อของ S สี่ร้อย Triumf จะยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจทางอากาศไปอีกนาน และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม Auto Ride Review ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ